เอาตรงนี้ดิเอาตรงนี้ตรงนี้เยอะ โอ้ นี่นะคะ ตัวใหญ่ไม่ขึ้นอ่ะ
ไม่กล้าขึ้น
<laughs>
ตัวเล็กมันมาลุมมัน
เออ
ปับปับปับขึ้น
โอ้โอ้ยโอ้ย
มองเห็นตั้งแต่ยังไม่ตกน้ำเลยนะ
<laughs> มันรู้ว่าได้กินข้าวแน่เลย
มันอ้าปากรับแล้ว
เออ วันนี้ได้กินข้าวแล้วครับ มันบอกงี้ โอ้ยนี่นะคะเขื่อนสิรินธร ปลาเยอะมาก อันนี้ขนาดแบบว่าใกล้ๆฝั่งนะนี่ ไม่ได้ไปไหนไกลเลย นี่ดู เขื่อนสิรินธรของเรา
กระดาษทิชชู่ไหม
ที่จูอยู่ข้างใน
ที่มูก